อ่ะเบิ่งก่อนนะมีแต่ไหลสุดบ่
บอกบอก อ่ะสวัสดีพ่อพี่น้องมื้อนี้ก็อิหยังล่ะ
คือเก่าครับอยู่หลังบ้านคือเก่า
หมองเก่าเพิ่นว่าหมองเก่าครับหมองเก่าก็คือ
เบิร์ดโน
หมองที่ทีมงานซุ่มมีสอยเฮานั่งกินอยู่หมองเก่าเฮานั่นล่ะ
พ่อพ่อ
ครับ
แต่บ่กินได้หรอ
มันแดงปลาน้ำมัน
มันแตกใส่ปาก
อาปานมันแตกใส่ปากว่าฉันบาด
ก็ซื้อหยังก่อน
ฉะนั้นมันแตกใส่ปาก
ที่อะไรกันครับอันอายุนี่ตัว
มันเป็นแบบ
เนื้อย่างนะครับมัน
บ่ทีมงานเดียวกันกับเพิ่นแต่ว่าขอยบ่ได้ติดต่ออายุ
ที่บ้านพี่บ้าน
แต่ว่าที่ข่อยพอดีเพิ่น
ก็เป็นไงเบิร์ด
พ่อใหญ่อันอันจันทรุตีสุราษฎร์เพิ่นขึ้นมาเพิ่นมาซื้อของเขาเลยเขาจะขุดสาเขาว่าดินวิสัยเพิ่นก็เลยเอาเบอร์ไปเพิ่นก็เลยให้
โอเค
เจ้าของรถโทรมาเลย
เออน่า
รถมึงเฮ็ดสองหลอบ
กินแน่ป้า
พอดีเลยซุ่มแข่งเราจอดเต็ม
เขาทำไมเลย
ไปเหยียบดินให้เนี่ยพอดีเลย
พอดี
นี่รถอันทีมงานแข่งว่าไปจอดอยู่หั่นพอดี
พอดีไปเหยียบมันแหนนให้ไปดิ
เออ
เบ้เก็บต้องเก็บต้อง
มีหมองจอดบ่ขวางทางรถพอดีเด้อ
โอ้ยจานทีเดียว
โอเคโอเค
ก็คือไอ้แหลกเขาเข้ม
เลด
มา
เขาจกตาแต่
ผู้ชายจะขับนี่ฮะเรื่องเขาหมองหน้าเขาจะกบใกล้ๆนี่ไปเขาเขาไปน้อยเดียวมีสาเก่าอย่างตกต่อสาเก่า
เพราะว่าเขากินตำฮุงแบบพริกน้ำเทีย
ว่าเขามากินผัก
แม่แม่ขอ
ตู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 ป้าเจ้า
ใครด้วยได้ดินเขาอ่ะ
ดินดีอยู่ดิบ่บ่แม่นดินเหนียวดินแค่เหนียว
ใครก็ยกสาเดี๋ยว
เอาวะ
ดินสาเธอเด้อหันก็ยกสา
อ่า
ค่
เดี๋ยวแป๊บนึงมาหามาเอาบ่นี่
พอดีเลยยังว่าข่อยเมาผู้เดียวสาสาเพิ่น
เอ้ยทำ
เอากินจังได๋ล่ะบัดนี้เอาเอาเอาดินตา
เปลี่ยนกับเปลี่ยน
เอาเขาก็ขายเป็นโล
แต่ว่าจะไปได้เนี่ย
เขาก็ได้ดิน
เขาได้สา
เอาเดี๋ยวสาฟรีเด้อ
เพิ่มรถไม่ก็ได้ดิน
คน คนเมาดินเขาก็ได้เงิน
อยู่
นั่นเนาะ
เออ
ว้าวว้าวว้าว
เฮาเฮงเฮาเฮงเฮ็ดสปอร์ตโฆษณาพุ่นตัว
ตะกี้บ่
ให้ให้เขาด่า
เว้าเองบ่มือ <laughs> แต่ว่าไปสัญจรนอกสถานที่ดอกน้ำบ้านน้ำซองนี่น่ะหวยเจมหวยให้เทื่อละ200เด้อนั่นนี่เทื่อละ200เด้อสปอร์ตหนึงกันเอาคอมเอาคอมอาร์ตเอาตัดตัดตกแต่งในคอม
อืม
เขาไปเลย โหลดนี่โหลดแปดเขามาแล้วก็โหลดโหลดเอาไปตอันไปตัดตอนนี่อันนั้นนี่นี่นี่โหลดอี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 หยังกวะลืมซื้อมันบ่ได้เฮ็ดโดนก็เฮ็ดอยู่ดอกแต่เฮามีเวลาเขาบ่มีเวลาคักอะเหมือนเฮามีเวลากินเหล้าหลายกว่า
กินเหล้าข้าวดีขนาดเนาะเฮ้ยแน่ย่ามได้เห็นแต่ไอบีไปสิ
มึงอยู่ไสก็เห็นเขา
แก่แก่แก่
เห็นเขากินเหล้าขาว
กูจี้ลงมาซื้อของยามนั่นพอเห็นเราซื้อเราทุกโลก
แต่ที่มันเกิดเจอกันแล้ว
สีตะบอลโตว่ารักที่โลกกันเลย
เออ ไอ้เวลาไปซื้อไปเอาไทยเซฟแลนด์ฮะ
เลิกงานแล้วเนาะสี่
เออ
ที่มันเกิดนั่งแล้ว
โมงครึ่ง
แก่แก่แก่มันนะแก่แก่
เตรียมตัวแล้วช่วงนี้โอ้ยช่วงนี้นั่งไม่ได้สี่โมงเกือบหาโมงทุกเดือนเลยช่วงนี้มันจะหาโมงกลัวลูกค้าอะไร
ถามบ่ ยามนั้นแก่แก่แก่
เนี่ยถามไม่ว่ากูจะทำไมมึงจะถามกันยังวะ
แก่หนาว
เป็นอะไรหน่อยอันอยู่นะแม่มึงบ่หูมึงเป็นอะไรยัง
เป็นหยังฮะ
อยู่ทุกที่ใส
โอ้
อ๋อครับพร้อม
เอาเนี่ยตัวโตกับมาถามยาตุ๊ตี
เพิ่นเอามากิน
เออระวังตัวไว้เด้อแค่นั้นไปเบิดแล้วเด้อ
ใช้เป็น
ไปหาใหม่นั่นแหละ
สวัสดีครับ พี่น้องกองปลายนะครับ
เราก็ได้
อุ้ยบ้านตัวนี้ตัวเลมาแล้วบ่
หาสวัสดีครับก่อนสวัสดีครับ
โอ้ สุดยอดเลยว่ะเฮ้ย
มื้อนี้มาหามากิน
ยอดยอดจับมือหน่อยยอดมากเลยจับมือหน่อยเอ้
เนื้อย่าง
เออมาด้วย
ยโอเค
เนื้อย่าง
จับมือหน่อยจับมือหน่อยสุดยอดสุดยอด
ครับจับมือกับลุงลี่
แดง
หามากินเนื้อย่างอยู่บ้านยายเตี้ย
ยอดสุดยอด
มื้อนี้แก่หนาวนะครับ
แนะนำนะครับ
ก็เอาแล้วบอกจีกูเบิด
แก่หนาว
บ้านทำไมไม่คลิกเนี่ย
เอาเรื่องก่อนเดียวเลยค่ะ
ไม่แล้วอ้อมเนี่ยมาแล้วเหรอ
ช่องอันนั้นเขาเฮ็ดปีหนึ่ง
บ่ได้กินอีก.